กะสวัสดีตอนเช้าพี่น้อง กะมาพบพ้อกับช่องลุงทองเกษตรอินทรีย์คือเก่า ตอนเช้าๆจักหน่อยเนาะ มื้อนี้ลุงทองบ่ได้ไปไสดอก ลุงทองอยู่บ้านเนาะครับผม อยู่หลังบ้านเนาะครับผม ลุงทองกะสิมาเอาปุ๋ย ลุงทองได้ปุ๋ยยูเรียมานี่พี่น้อง นี่ นี่ เร่งต้นเร่งใบเนาะ เร่งรากเนาะครับผม นี่ ลุงทองสิเอามาใส่มันหนึ่งงานครับผม นี่อยู่นี่ นี่มันหลังบ้านของลุงทองหนึ่งงานนะครับ ก็มีแต่ฮ่มไม้แหละพี่น้องพู้นนะครับผม ลุงทองก็ปลูกซุปีอยู่นะครับผม ก็ได้ปีละตันกว่า นี่พี่น้อง ได้ปีละตันกว่า <laughs> ลุงทองก็ว่าสิปลูกเอาพันธุ์เนาะครับผม นี่คือระยะ ไอ้ระยอง 72 เนาะ ลุงทองได้มาก็เลยสิเอามาปลูกเอาแนวเพิ่น เอาพันธุ์เพิ่นเนาะพี่น้อง นี่ล่ะเนาะครับผม ปลูกเอาแนวซะก่อนเนาะ เดี๋ยวลุงทองขอใส่ปุ๋ยก่อนเด้อครับเด้อ นี่ลุงทองก็สิหยอดนำเหง้ามันนี่แหละ กลนหลุม กลนหลุมเอา นี่ นี่ นี่เสียมเนาะ นี่เสียมพี่น้อง นี่ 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 เสียมนี่ กลนหลุมเอาจังซี่ แล้วกำหยอดใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ กบไว้พร้อม กบไว้พร้อม <laughs> ครับ สวัสดีครับ ส่ำนี้แหละครับผม